ธนบัตรที่ระลึก หกสิบ บาท มีราคาหลักพัน สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ บ้านใครมีแบบนี้นะครับ ธนบัตรที่ระลึก หกสิบ บาทแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ ธรรมดาก็จะมีเลข run number แบบนี้นะครับ อันนี้ปกติรับซื้อหลักสิบนะครับ จำนวนเยอะๆก็รับซื้อนะครับ ใครเอามาขายเยอะๆรับซื้อหมดนะครับ หรือว่าใครมีใบสองใบอยากขายเอามาขายได้นะครับ แต่ถ้าบ้านใครมีแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับ ข้างหลังเลข run number จะต้องเป็นศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับ แบบนี้รับซื้อหลักพันนะครับ จะต้องมีแบบนี้แล้วก็มากับตัวหนังสือตรงนี้ด้วยนะครับ มีอธิบายอะไรหมดเลยนะครับ หรือว่าบ้านใครมีพระเครื่องพระบูชานะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นธนบัตรหมุนเวียน แล้วก็เหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์นะครับ ทักมาถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ